สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้เรามา พบกันเช่นเคยนะครับใน AMC วิชาเอาชนะปัญหาชีวิตนะครับ เราเดินทางมาถึงบทที่แปดแล้วนะครับวันนี้ จากบทที่เจ็ดคราวที่แล้วเนี่ยเราได้คุยกัน ถึงหลายประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการที่เราจะมีความมั่นใจในยามวิกฤต ชีวิตของเรานะครับ แต่วันนี้บทที่แปดเนี่ยเราจะพูดถึง เรื่องราวของการเอาชนะและก็เผชิญกับความหดหู่ใจ เราจะเอาชนะความหดหู่ใจได้อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะพูดถึงวิธีการจะมีอยู่แปดนะครับแปดประเด็นที่เราจะ คุยกันว่าเราจะเอาเอาชนะความหดหู่ใจได้อย่างไรเนี่ย จริงๆแล้วเรื่องความหดหู่ใจเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่มากเลยนะครับสำหรับโลกของเราทุกๆวันนี้เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นคนป่วยหรือไม่ป่วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนยากจนหรือคนมั่งมี คนรวยหรือคนจน ก็สามารถเผชิญความหดหู่ใจนี้สามารถพบกับ ปัญหาความหดหู่ใจนี้ได้กันทุกคนนะครับ ดังนั้นก็ขอให้ เรามาคุยกันใน ในครั้งนี้นะครับว่า เราจะสามารถวิเคราะห์ แล้วก็ มองดูปัญหาและเราจะสามารถ มีวิธีแก้ไขแล้วก็วิเคราะห์สาเหตุเพื่อเอาชนะปัญหาความหดหู่ใจได้อย่างไรนะครับ ความหดหู่ใจเนี่ยได้มี เรื่องราวที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ซึ่งเป็นเรื่องราวของผู้เผยพระวจนะเอลียานะครับ ซึ่ง ในปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์หนึ่งพงศกษัตริย์บทที่สิบเก้านะครับ ในหนึ่งพงศกษัตริย์บทที่สิบเก้า เกือบทั้งบทนะฮะที่พูดถึงเหตุการณ์นี้แต่ว่าข้อพระคัมภีร์ที่เราจะยกมาก็อาจจะเป็น บางประเด็นสั้นๆนะครับ จริงจริงๆแล้วนะครับพี่น้อง ก่อนที่เราจะอ่านพระคัมภีร์เนี่ยผมผมได้ ศึกษามาล่วงหน้าสักนิดหนึ่งเนี่ยจะเห็นได้ว่า ประเด็นของเรื่องของความหดหู่ใจเนี่ย แท้ที่จริงแล้วมาจากเรื่องของ ความกลัวนะครับที่อยู่ในจิตใจ แล้วก็เก็บเอาไว้นะครับแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าไม่มีทางออกแล้วก็ กดดันตัวเองจนมีความรู้สึกถึงขนาด บางท่านก็อยากจะ จากโลกนี้ไปนะครับ ในพระคัมภีร์ก็พูดถึงเช่นเดียวกันท่านเอลียาผู้เผยพระวจนะก็ถึงขนาดขอร้องขอให้พระเจ้านั้นเนี่ย เอาชีวิตของท่านไปนะครับ ในหนึ่งพงศกษัตริย์บทที่สิบเก้าข้อสามถึงสี่เนี่ย ได้กล่าวไว้ว่าแล้วท่านก็กลัวแล้วก็ลุกหนีเพื่อเอาชีวิตรอด และมาถึงเบเออเชบาเขตประเทศยูดาห์นะครับ และท่านก็ละคนใช้ของท่านไว้ที่นั่น แต่ตัวท่านเองก็เดินทางเข้าไปในถิ่นทุรกันดารเป็นระยะเวลาหนึ่งวันนะครับเข้าไปในถิ่นทุรกันดารหนึ่งวัน แล้วก็มานั่งอยู่ใต้ต้นซากนะครับและท่านทูลขอให้ตัวท่านตายเสียดีกว่า และท่านก็กล่าวไว้ว่าพอแล้วพระองค์เจ้าข้า นะครับข้าแต่พระเจ้าบัดนี้ขอเอาชีวิตของข้าพระองค์ไปเสีย นะครับ ข้าแต่พระองค์ ก็ไม่ดีไปกว่าบรรพบุรุษของข้าพระองค์นะครับคือตัวท่านเองก็ก็เริ่มบ่นแล้วก็เริ่ม ท้อใจแล้วก็บอกว่า บรรพบุรุษก็ทำสิ่งที่ไม่ดีข้าพระองค์ก็ไม่ต่างกว่าพวกเขาเหล่านั้น คือคือสถานการณ์ในเวลานั้นเนี่ยท่านเอลียาก็กำลังเผชิญการข่มขู่ของราชินีเยซาเบลที่ขู่จะเอาชีวิตของท่านหลังจากที่ท่านทำวีรกรรมมีชัยชนะมากมายกับผู้เผยพระวจนะเท็จสั่งไฟลงมาจากฟ้ามีชัยชนะ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย ราชินีที่เป็นราชินีที่ชั่วร้ายเนี่ยก็สั่งที่จะ ขู่ จะฆ่าและเอาชีวิตท่านก็กลัว นะครับทั้งๆที่เป็นคนที่มีชัยชนะแล้วก็เป็นคนที่พระเจ้าเจิม เมื่อเราวิเคราะห์แล้วในชีวิตของเราเนี่ยนะครับ บางครั้งเรามีชัยชนะเราทำสิ่งมากมายอย่างมีชัยชนะและอย่างเข้มแข็ง แต่หลังจากวันรุ่งขึ้นเราอาจจะพบกับความเศร้าใจจนถึงขนาดไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ก็เป็นได้นะครับพี่น้อง ตัวผมเองก็เคยมีประสบการณ์ ประสบความสำเร็จและมีชัยชนะในงาน งานทางด้านงานส่วนตัวหรืองานรับใช้ก็แล้วแต่ แต่ว่า เราสามารถมีความพลิกผันภายในข้ามคืนเราอาจจะมีภาวะ ที่ซึมเศร้าเข้ามาที่ซึมเศร้าเข้ามาแล้วก็ รู้สึกไม่อยากจะมีชีวิตต่อไปแล้วก็เศร้าใจมาก อะไรมันเกิดขึ้นที่อยู่ภายใน อะไรคือสาเหตุและเราจะรับมือสิ่งนี้ได้ยังไงวันนี้เรามาดูด้วยกันนะครับ เอ่อ เมื่อเมื่อเรามาวิเคราะห์ดูแล้วเนี่ยนะครับ ในเชิงลงรายละเอียดสักนิดหนึ่งเนี่ย ผม ค้นพบว่า อารมณ์ของเราเนี่ยคือสาเหตุ คืออารมณ์ความรู้สึกการคาดเดาและคิดไปเองเนี่ยฮะสำคัญ เพราะว่าส่วนใหญ่ข้อข้อกังวลและความทุกข์เนี่ยจนทำให้เราซึมเศร้าเนี่ยจริงๆส่วนใหญ่จะเป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นด้วยซ้ำไป ส่วนใหญ่มาจากการกังวลในอนาคตที่มันยังมาไม่ถึงเช่น กังวลว่าจะต้องจ่ายเงิน <coughs> กังวลว่าไม่มีเงินจะมาใช้หนี้ กังวลว่าลูกจะเรียนอะไรกังวลว่าคนที่เรารักเนี่ยเขาจะจากเราไปไหมเขาจะทิ้งเราไปไหม บางคนก็กังวลว่า เราจะสามารถทำข้อสอบได้ดีไหมเราจะมีผลการเรียนที่ดีไหมหรือสุขภาพเรา จะแย่แล้วก็ ไปถึงขั้นที่เราต้องล้มป่วย และอะไรมันเกิดขึ้นกับสุขภาพของเรา กังวลหลายสิ่งหลายอย่างกังวลเรื่องน้ำหนักกังวลเรื่องการงานกังวลเรื่องลูก ความสัมพันธ์กับภรรยา หลายสิ่งหลายอย่างมารุมมาตุ้มแล้วก็กดลงมาแล้วทำให้เรารู้สึก ท้อใจและไม่อยากจะทำอะไร แล้วก็สิ้นหวังพอหมดความหวังเท่านั้นแหละครับพี่น้องมันก็ ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่สิ่งนี้เกิดขึ้นได้จริงๆและเกิดขึ้นกับทุกคนไม่ว่าคนที่เพิ่งประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่อย่าง ผู้เผยพระวจนะเอลียาหรือแม้กระทั่ง ดาราที่ประสบความสำเร็จ หลายท่านที่ประสบความสำเร็จมีเงินทองมากมายหลายพันล้านแต่ก็จบลงด้วยการฆ่าตัวตายอะไรมันเกิดขึ้นนะครับพี่น้อง ทีนี้เราจะมาวิเคราะห์กันว่า สำหรับชีวิตของเรา อะไรคือเป็นประเด็นและเป็นปัจจัยแล้วก็แล้วเราควรจะเอาชนะแล้วก็รู้เท่าทัน สิ่งที่มากระทบเราเรื่องนี้อย่างไรบ้างนะครับ ใน หัวข้อนี้ เราจะใช้หัวข้อว่าเราจะเอาชนะความหดหู่ได้อย่างไรมีอยู่แปดประการนะครับพี่น้อง ข้อแรกก็คือ การที่เรารู้สึกหดหู่เนี่ยก็เพราะว่าเราไม่ ไม่ได้ไปถึงความเป็นจริงและข้อเท็จจริง มีบางสิ่งบางอย่างมาบังตาแล้วก็ทำให้เรารู้สึก คิดไปเอง แล้วก็ขาด สติสัมปชัญญะที่จะพิจารณาว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเราแท้ที่จริงแล้วมันมันไม่ได้เป็นความจริงอย่างที่ถูกข่มขู่ ก็อาจเป็นได้ ข้อที่หนึ่งนะครับ คือให้เราเน้นความเป็นจริงเน้นความจริง อย่า ไปตั้งมั่นในอารมณ์ความรู้สึก คือไม่เน้นความเป็นจริงนะฮะไม่ใช่ไปเน้นที่ความรู้สึกหรืออารมณ์ของเรา ที่มันเกิดขึ้นที่มาตกกระทบ ในพระธรรมยอห์นบทที่แปดข้อสามสิบสองก็ได้กล่าวไว้ว่าและท่านทั้งหลายจะรู้จักสัจจะและสัจจะนั้นจะทำให้ท่านทั้งหลายเป็นไท คือการที่เราไม่ได้ทันวิเคราะห์ว่าข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไร ก็เกิดความคาดหวังว่ามันจะเกิดผลเสียและผลร้ายเกิดขึ้น อันนั้นก็คือความเท็จ แต่เมื่อเรานั่งคิดพิจารณาให้ดีถึงข้อเท็จจริง ทุกปัญหาก็จะมีทางออกและการแก้ไขได้และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง โดยเฉพาะ ผู้ที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้าผู้เชื่อและลูกของพระเจ้าทั้งหลายนั้น เราเองได้มีชีวิตอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า และเรารับเอาพระเยซูคริสต์ความชอบธรรมของพระองค์ เข้ามาเป็นความรอดของเราแล้วเนี่ยอย่างไรก็แล้วแต่ เราจะต้องพบทางออกและทางแก้ไขปัญหาตามพระสัญญาของพระเจ้า นะครับดังนั้นก็ขอให้ เรา ดูที่ข้อเท็จจริง ว่าสิ่งแท้ที่จริงแล้วอะไรเกิดขึ้นกับเราไม่ใช่เอาอารมณ์เข้าว่าและในท้ายที่สุดก็ให้อารมณ์พาไปนะครับ มีหลายอย่างยกตัวอย่างเช่นบางครั้ง การข่มขู่จากเยเซเบลต่อท่านผู้เผยพระวจนะเอลียาเนี่ย ขู่จะฆ่าแล้วก็ให้ทหารไล่ล่าเนี่ยจริงๆสิ่งนั้นยังไม่ทันจะเกิดขึ้นจริง บางทีเราอาจจะตีโพยตีพายแล้วก็ นั่งเศร้าทุกข์ใจแล้วก็สงสารตัวเองจนในท้ายที่สุดก็ทำให้เราหมดกำลังไปนะครับก็เป็นไปได้บางครั้งภาระหนี้สินหรือว่าภาระปัญหาก็ดูเหมือน มันมันลุมเล้ามาหลายด้านอย่างละเล็กอย่างละน้อยใหญ่บ้างเล็กบ้างก็กดดันเข้ามาแต่ถ้าเรานิ่ง คิดพิจารณาจากความเป็นจริง เราก็จะสามารถที่จะมีทางออกและเอาชนะได้ เหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมาและเหมือนที่เกิดกับทุกๆคนผู้เชื่อนะครับ ใน ประเด็นที่สองก็คือความหดหู่ใจเนี่ย มันเกิดขึ้นเนื่องจากเราเรานั้นเนี่ยไปเปรียบเทียบ กับคนที่ ดีกว่าเรา ในหัวข้อที่สองนั้นเนี่ย วิธีแก้ไขปัญหาการเอาชนะความหดหู่เนี่ยก็คือ เราต้องไม่เปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นนะครับ การที่เราเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นก็คือส่วนใหญ่เราจะเปรียบเทียบว่า ทำไมเขาถึงได้รับผลดีกว่าเรา ทำไมเขาถึงไม่ เจอปัญหาเหมือนเรา ทำไมเขาสำเร็จทำไมเขามีรถทำไมเขามีบ้านทำไมเขาไม่มีหนี้สินทำไมทำไมทำไม เพราะว่าเราเอาตัวเราไปเปรียบเทียบ ในพระคัมภีร์ก็สอนแล้วก็ในหลักการทั่วไปในโลกนี้ก็พูดถึงการที่ อวัยวะที่มีหน้าที่อย่างหนึ่งไปเปรียบเทียบกับอวัยวะที่มีหน้าที่ที่ต่างกัน หู ก็ไม่สามารถที่จะอิจฉาสายตาได้ ตาก็ไม่สามารถอิจฉาจมูกได้ที่หายใจ หรือปากอยากจะ ได้รับความสำคัญเท่ากับดวงตา หรือ อวัยวะต่างๆก็มีหน้าที่ตัวเราเองเช่นเดียวกัน ตัวเราไม่สามารถไปเปรียบเทียบ กับผู้อื่นที่มีหน้าที่และมีบทบาทต่างกับเราได้ ในพระวจนะก็ได้พูดถึงว่าพระองค์ทรงมีพระประสงค์สำหรับชีวิตส่วนตัวของเราแต่ละคน ดังนั้นการที่เราต้องเผชิญเหตุการณ์หรือ ดูเหมือนมีปัญหา ก็อาจจะเป็นได้ว่าเราจะมีความแตกต่างจากผู้อื่น ผลลัพธ์สิ่งที่เกิดขึ้นก็แตกต่างกันพระพรก็แตกต่างกัน ดังนั้น การที่เราไปเปรียบเทียบตัวเรากับผู้อื่นก็จะเป็น สาเหตุทำให้เรามีความรู้สึกแย่นะครับแล้วก็รู้สึกเศร้าแล้วก็หดหู่แล้วก็เป็นทุกข์ใจได้ นะครับในพระธรรมสองโครินธ์บทที่สิบข้อสิบสองได้กล่าวไว้ว่า เราไม่ต้องการจะเปรียบเทียบตัวเราเองกับคนบางคนที่ยกย่องตัวเอง แต่เมื่อเขาเอาตัวเองเข้าเป็นเครื่องมาเป็นเครื่องวัดกันและกันและเอาตัวเปรียบเทียบกันและกันแล้วเขาก็จะขาดความเข้าใจ นะครับพระคัมภีร์ถึงได้กล่าวไว้ว่าเราไม่สามารถเอาตัวเข้ามาเปรียบเทียบกันและกันได้เพราะว่าเมื่อเราเข้าไปสู่การเปรียบเทียบแล้วเราจะเกิดความไม่เข้าใจหรือเข้าใจผิดและไม่เกิดสติปัญญา หลายครั้งเราก็รู้สึกว่าทำไมเราไม่สามารถที่จะได้รับพระพรเหมือนคนคนนั้น ความเป็นจริงก็คือเรากับคนคนนั้นมีหน้าที่ที่แตกต่างและ ช่วงระยะเวลาและการฝึกฝนชีวิตและผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นก็มีแตกต่างกัน ขอเพียงเรามีความเชื่อและมีความหวังในพระเจ้าเราก็จะสามารถไปสู่เป้าหมายและ บรรลุถึงพระพรที่พระเจ้าได้ทรงเตรียมไว้ให้กับเราได้นะครับ การเอาชนะความหดหู่ใจเนี่ยก็คือต้องเอาความจริง ต้องวิเคราะห์ความเป็นจริงอย่าใช้อารมณ์ความรู้สึกสองก็คืออย่าเปรียบเทียบเรามาดูข้อที่สามก็คือ อย่ารับคำตำหนิแบบผิดๆเข้ามา พี่น้องครับคือ ทุกๆวันนี้หลายคนนั้นเนี่ยเพียงแค่ได้รับคำคอมเมนต์ ที่แง่ร้ายคำคอมเมนต์หนักๆใน Facebook นะฮะ หลายๆคนก็เศร้าใจ นะครับหลายๆคนก็ถึงขนาดฆ่าตัวตายได้นะครับ นักศึกษาบางคนที่ สอบแล้วได้คะแนนไม่ดี ก็เศร้าก็อยากจะฆ่าตัวตายได้ บางคนที่คาดหวังผลคะแนนสูงแล้วไม่ ได้รับผลลัพธ์ทางการสอบไม่ได้ดีเท่าที่เคยเป็นมา ก็ฆ่าตัวตาย บางคนก็โดดตึก ลงมาตายได้ บางครั้ง คำกล่าวหาหรือคำนินทาหรือ <coughs> สิ่งที่มาตกกระทบจากผู้อื่นที่มาถึงเรานั้น ซึ่งบางครั้งเป็นความจริงบ้างไม่ใช่ความจริงบ้างแต่นั่นก็ทำให้เราหดหู่ใจได้ หลายคนก็ทำลายชีวิตตัวเอง นะครับ ดังนั้น เมื่อเราเผชิญ คำตำหนิหรือคำคอมเมนต์ต่างๆเราเองจะต้องมีใจที่หนักแน่นแล้วก็ยึดถือพระวจนะของพระเจ้าเป็นหลักนะครับ ต่อมาหัวข้อที่สี่ก็คือ อย่าพูดแง่ลบจนเกินความเป็นจริง ในเวลานั้นเนี่ย เอลียาก็รู้สึกสงสารตัวเองว่าเหตุใดที่ต้องเผชิญสถานการณ์ ที่ เลวร้ายนะครับ แท้ที่จริงแล้วสถานการณ์ที่ดูเหมือนเลวร้ายเนี่ย อาจจะไม่ใช่เป็นสิ่งที่เลวร้ายสำหรับชีวิตเราบางครั้งสถานการณ์กำลังฝึกฝนพระพรของพระเจ้าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่บางครั้งเนี่ยพระพรของพระเจ้า จะจำเป็นที่ผู้ที่รับพระพรนั้นจะต้องมีความแข็งแกร่ง ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วพระพรที่พระเจ้าทรงประทานให้นั้นจะทำลายชีวิตของเรา แล้วก็พาเราออกจากทางของพระเจ้าก็เป็นได้ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมสถานการณ์ที่ยากลำบาก จึงเกิดขึ้นเพื่อฝึกฝนชีวิตของเราเพื่อมีความแข็งแกร่ง นะครับดังนั้นการที่เราพูดแง่ลบบ่อยๆคิดแง่ลบบ่อยๆและเก็บความคิดแง่ลบไว้ในจิตใจของเราบ่อยๆแล้วเนี่ย คิดคนเดียวสรุปคนเดียว แล้วก็เออเองคิดเองในท้ายที่สุดก็ทำให้เรามีความรู้สึกที่ย่ำแย่ ในเหตุการณ์นี้ราชินีเยเซเบลนั้นเนี่ย ทำได้เพียงแค่การข่มขู่เท่านั้น แต่เอลียากลับคิดแง่ลบแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองจะต้อง ย่ำแย่แล้วก็ถูกกดขี่ข่มเหงอย่างรุนแรง จนในท้ายที่สุดก็หนีไปแล้วก็เศร้าใจแล้วก็บ่นต่อว่าสถานการณ์ ดังนั้น การที่เราจะสามารถเอาชนะความหดหู่ การเอาชนะความหดหู่ใจ เราต้องปฏิเสธการคิดแง่ลบและไม่เอาความคิดแง่ลบมาเก็บเอาไว้นะครับ ประการที่ห้า ประการที่ห้าเวลาที่เราจะสามารถ รับมือกับความหดหู่ใจ เอาชนะความหดหู่ใจได้ก็คือ เราต้องหันมาดูแลเรื่องสุขภาพร่างกายของเรา ในพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่าในหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สิบเก้าข้อห้าถึงหกได้พูดว่าและท่านก็นอนลงหลับอยู่ใต้ต้นซากดูเถิดมีทูตสวรรค์องค์หนึ่ง มาถูกต้องท่านและพูดกับท่านว่า จงลุกขึ้นรับประทานสิ และท่านก็มองดู ดูเถิดตรงที่ศีรษะของท่านก็มีขนมปังที่ปิ้งบนก้อนหินร้อน และมี ไหน้ำลูกหนึ่งนะครับ และท่านก็รับประทานและดื่มแล้วก็นอนลงอีก เหตุการณ์นี้ทำให้เราคิดได้ว่าบางครั้งเนี่ยเรารับสถานการณ์ไม่ไหวแล้วก็เกิดการหดหู่อย่างรุนแรงก็เพราะว่า เรามีจุดอ่อนที่สุขภาพของเราและความเหน็ดเหนื่อยในชีวิตของเราด้วย ปัญหาเล็กน้อยอาจ กลายเป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่จนเกินที่เราจะรับไหวก็เพราะว่าเราไม่ได้พักผ่อนนั่นเอง เรานอนไม่พอ เรามีความเครียดเรากินไม่ได้นอนไม่หลับ นอนหลับก็หลับไม่สนิท พอหลับสนิทแล้วก็ฝันร้ายได้ จนทำให้สุขภาพของเรานั้นเนี่ยเกิดความอ่อนล้านะครับ ฉะนั้นประการที่ห้า เราต้องหันมารับประทานอาหารอร่อยๆนะ หาอะไรมาดื่มนอนให้สนิทแล้วก็ใช้เวลา พักบ้างนะครับแล้วค่อยลุกขึ้นมาสู้ใหม่นะครับฉะนั้นการเอาชนะความหดหู่ใจเนี่ยนอกจากความจริงเราต้องพิจารณาที่ความเป็นจริงนะฮะเหตุการณ์ของเรา เราไม่เปรียบเทียบตัวเรากับคนอื่นเราไม่ต้องสงสารตัวเองแล้วก็ ไม่ไม่ ไม่กลัวคำคอมเมนต์ไม่รับเอาคำกล่าวหาหรือคำนินทาหรือคนอื่นที่พูดถึงเรา ไม่ดี มาเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาชีวิตของเรา เราต้องอยู่เหนือความคิดแง่ลบแล้วก็ คำตำหนิต่างๆนะครับแล้วก็ไม่เก็บมา จนพูดจนตีโพยตีพายไปเกินความเป็นจริงและประเด็นที่ห้าก็คือต้องดูแลสุขภาพด้วย ให้ร่างกายได้พักผ่อนรับประทานอาหารนอนหลับอย่างเพียงพอ ประการที่หกก็คือเราต้องยอมวางทุกสิ่ง ไว้กับพระเจ้า นะครับในพระคัมภีร์มีคำสัญญาจากพระเจ้ามากมายว่า ตัวเราเองไม่ได้มี พลังมากมายมนุษย์ก็คือผู้ที่มีความจำกัดพระเยซูจึงพูดว่าบุคคลที่แบกภาระหนักและเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราและเราจะทำให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยและเป็นสุข นะครับ ในหนึ่งพงศกษัตริย์บทที่สิบเก้าข้อแปดถึงเก้าเนี่ยได้กล่าวว่า และท่านก็ลุกขึ้นรับประทานอาหาร และเดินไปด้วยกำลังของอาหารนั้น สี่สิบวันสี่สิบคืน นะครับถึงโฮเรบภูเขาของพระเจ้า ที่นั่นท่านมาถึงถ้ำแห่งหนึ่งท่านก็เข้าพักอยู่และดูเถิดพระวจนะของพระเจ้ามาถึงท่านและพระองค์ก็ตรัสกับท่านว่าเอลียาเอ๋ย เจ้าทำอะไรอยู่ที่นี่คือพระเจ้าก็ได้สั่งให้ท่านนั้นมีภารกิจและก็ทำงาน ที่สำคัญต่อมาในภายหลังนั้นเนี่ย นางกษัตริย์พระราชินีเยเซเบลก็ถูกจัดการ โดยกษัตริย์จากซีเรีย และในท้ายที่สุดปัญหาที่ดูเหมือน น่าสะพรึงกลัวน่าหดหู่จริงๆก็ถูกแก้ไขเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นเอง นะครับดังนั้น วันนี้เราต้องขอบคุณพระเจ้ามากๆโอ้วันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับที่มีหลายท่านได้เข้ามา สวัสดีครับเปิ้ลสวัสดีครับโอแล้วก็ มี ลีโอด้วยนะครับ มา เพื่อนๆของเราจากฟิลิปปินส์ก็มาฟังด้วยนะครับ วันนี้ไม่รู้ว่าจะฟังออกหรือเปล่าเพราะเราได้แบ่งปันนี้เป็นภาษาไทยนะครับ ต่อมาประการต่อไปที่เราจะสามารถเอาชนะความหดหู่ใจได้ก็คือประการที่เจ็ดก็คือ เราจะต้องรับรู้ถึงการทรงสถิตของพระเจ้าแล้วก็ ในชีวิตของเรานั้นรับความสดใหม่ในการทรงสถิตของพระเจ้านะครับ ทีนี้พี่น้องครับ การที่เรามีความหดหู่ใจเพราะเราไม่ได้รู้เราไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วมีกำลังอยู่เบื้องหลังในชีวิตของเรา เรามีการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเรา นะครับ ในพระธรรมหนึ่งพงศกษัตริย์บทที่สิบเก้า สิบเอ็ดถึงสิบสามได้กล่าวว่าและพระองค์ก็ตรัสว่าจงออกไปเถิดไปยืนอยู่บนภูเขาต่อพระพักตร์ของพระเจ้าและดูเถิด พระเจ้าทรงผ่านไปนะครับ คือในบทนี้ถ้าพี่น้องอ่านนะเนี่ยผมอ่านสั้นๆก็คือเป็นเหตุการณ์ที่ว่า มีการพูดถึงว่าพระเจ้า มิได้ทรงสถิตอยู่ในบางที่และพระเจ้าทรงสถิตอยู่ในบางที่ การใดก็แล้วแต่ที่พระเจ้าไม่ได้สถิตอยู่ด้วยนั้นก็เป็นการกระทำก็เหนื่อยเปล่าและล้มเหลวได้ แต่แม้สถานการณ์ที่ยากลำบากแต่ถ้าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วย สิ่งที่ยิ่งใหญ่สิ่งที่ไม่คาดฝันและการอัศจรรย์ก็จะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราได้ดังนั้นเราจึงต้องเข้ามาใกล้ชิดและรับการทรงสถิตจากพระเจ้า เราต้องใกล้ชิดเราต้องใช้พระวจนะใช้พระคำและความจริงของพระเจ้าเป็นเส้นทางในการดำเนินชีวิตของเรา เราไม่ใช้หลักการของแนวคิดทางปรัชญา คำ พูดของคนบางคน หรือหลักการเพื่อไปสู่ความประสบความสำเร็จ อ่านจากหนังสือทั่วไปจริงๆข้อเท็จจริงก็เป็นความจริงแล้วก็หนังสือทั่วไปก็ก็เป็นประโยชน์หลักการความคิดแนวเหตุผลของหลักปรัชญานักคิดทั่วไปก็เป็นประโยชน์ แต่หลักการที่เหนือหลักการและความจริงก็คือหลักการที่มาจากพระวจนะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่ทรงสถิตอยู่กับเรานั้นทรงเปลี่ยนแปลงสถานการณ์และทรงเสริมกำลังและทำให้เกิดการอัศจรรย์ พลิกร้ายให้กลายเป็นดีได้เสมอ นะครับ ดังนั้นเราจึงต้องใกล้ชิดและติดสนิทกับพระองค์ด้วยนะครับประการสุดท้ายแล้วนะครับก็คือ ให้เรายอมนะครับ ที่ ยอมให้พระเจ้าทำการ ในชีวิตของเรา คือตัวเราเองเนี่ยเมื่อเราได้รับเข้าให้พระเจ้าเข้ามาสู่ชีวิตเรา เราเองก็ต้องเรียนรู้ที่จะพึ่งพากำลังและการทรงสถิตและกำลังยอมให้พระเจ้าทำงานในชีวิตของเรา นะครับ ในหนึ่งพงศกษัตริย์บทที่สิบเก้าข้อสิบห้าได้พูดว่าและพระยะโฮวาก็ตรัสกับท่านว่าไปเถิด จงกลับไป ตามทางของเจ้าในถิ่น ทุรกันดารดามัสกัส และเมื่อเจ้าไปถึงที่นั่นแล้วเจ้าเจิมเฮซาเรลนะครับ ไว้ให้เป็นกษัตริย์เหนือประเทศซีเรีย คือในท้ายที่สุดนั้นเนี่ยอย่างที่ผมได้เล่าให้ฟังก็คือกษัตริย์ องค์หนึ่งจากซีเรียที่ เอลียาได้ไปเจิมแต่งตั้งก็มาจัดการกับราชินีเยเซเบลที่เป็นราชินีที่ชั่วร้ายแล้วก็ ในท้ายที่สุดปัญหาก็ถูกแก้ไข ถ้าเกิดว่าเราได้เปิดทางในธุรกิจในการงานของท่านในครอบครัวหรือในความสัมพันธ์หรือแม้กระทั่งปัญหาเรื่องสุขภาพ การเลี้ยงดูลูกของเรา แม้กระทั่งภาระหนี้สิน และการงาน สิ่งต่างๆสามารถเกิดอัศจรรย์สามารถประสบความสำเร็จด้วยการอัศจรรย์ที่มาจากกำลังของพระเจ้าและการสนับสนุนของพระเจ้าด้วย ดังนั้นมนุษย์จำกัดแต่ในพระเจ้านั้นไม่มีความจำกัด หากสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ท่านกำลังเผชิญอยู่ ทำให้ท่านหดหู่ใจและเกินกำลังของท่านท่านต้องพึ่งพากำลังจากพระเจ้าด้วยและความใกล้ชิด พระเจ้าใกล้ชิดพระวจนะ และการกระทำต่างๆอย่างที่แปดข้อที่เราได้กล่าวกันมาแล้วนั้น จะสามารถทำให้ท่านสู้ได้และเอาชนะและรับมือกับความหดหู่ใจนั้นได้จริงๆประการที่หนึ่ง ใช้ความจริงอย่าอยู่บนอารมณ์ความรู้สึกสองอย่าเปรียบเทียบตัวเรากับผู้อื่นสาม นะครับอย่า เอ่อเรียกว่ารับคำตำหนิและความกล่าวหาผิดๆนะครับเอาความจริงเข้าว่า อย่าเก็บความคิดที่แง่ลบไว้นะครับ แล้วก็ พักผ่อนให้เพียงพอดูแลสุขภาพ ยอมวางทุกสิ่งไว้กับพระเจ้านะครับรับการทรงสถิตและยอมรับกำลังและให้พระเจ้าทำงานในชีวิตของท่าน ท่านสามารถที่จะเอาชนะได้อย่างแน่นอนสำหรับเช้าวันนี้ผมก็ ขอให้กำลังใจพี่น้องที่อาจจะมีความหดหู่ใจท้อแท้นะครับ เราจะผ่านมันไปได้อย่างแน่นอนเราเผชิญทุกสิ่งได้โดยกำลังที่มาจากพระเจ้าจริงๆนะครับก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านสำหรับทุกท่านด้วยที่เข้ามาฟังในวันนี้และติดตามในบทต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ